ฮะ
เปิดไฟเลย
ไม่ต้องจ้ะ
ไม่
มันจะเป็นเงา
ทำอะไร
ไม่รู้ ไม่รู้
เฮ้ยมันไม่เตือนบ้างเนี่ย
มันไม่เตือนแต่เมื่อเช้าต้องเลย ไลทิ้งไว้ป้าจ้ะ ลูกค้าไม่ได้เปิดรีวิวมาสักพักใหญ่แล้ว กางเกง4-5 ส่วนป้ายส้ม กางเกงแม่บ้านกางเกงขายดิบขัดเรลูกค้าป้ายส้มใครตามหานะจ๊ะ 2,500 ส่งฟรีลูกรีวิวเหมือนเดิมใครเอารีวิวรับมาจ้ะ กางเกงแม่บ้านกางเกงนะคะกางเกงคาปีกางเกงแบบ4 ส่วน 5 ส่วนนะคะลูกค้า ผ้าคอตตอนบ้างผ้าลินินบ้างปะปนกันไปจ้าโอ้สีขาวก็ขาวจั๊วเลยเนาะ
ขาวขาวจั๊วเลยเออ
โอ้ลูกค้าดูเอาเถอะ ผ้าสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยรุ่นนี้ไซส์แม่บ้านไซส์กำลังดีดูดีใหม่ๆเลยว่ะ
อันนี้สวยนะ
สวยสวยสวย 2,500 เท่านั้นนะคะ ต้นทุน10 กว่าบาท ขายยังไงก็มีกำไรไม่มีขาดทุนเลยจ้ากางเกงรุ่นนี้ โอ้ปักนะเนี่ย ใครอยากได้ลูกรีวิวรับได้ใครจะเอาลูกใหม่สั่งได้เลยรุ่นนี้มีไม่อั้นมีหลากหลายร้อยลูกเลยนะคะมีหลายร้อยกระสอบใครซื้อยก เหมาลดได้รีบ
ลี
ใครซื้อ10 20 ลูก30 ลูก50 ลูกทักมาเลยให้ราคาพิเศษ ลูกเดียวขายให้ 2,500 ไปเลย โอ้ยสวยจังเลยว่ะ น่ารักเนาะ
อืม เดี๋ยวจะเอาไปขายตลาดอีกนะพรุ่งนี้
โอ้
รถมาลืมตอนเช้าเมื่อเช้าว่าจะเอารถมา
ยผ้าสะอาดดูลูกค้าให้สังเกตที่สีขาวนะคะสีขาวขาวจั๊วะ โอ้ย สะอาดสะอาดเลยจ้าปกติขาย 2,900 ตอนนี้โปรให้ลดเหลือ 2,500 เท่านั้นนะคะใครจะสั่งรีบสั่งอันนี้ลงใหม่นะลูกค้ามีประมาณเท่าไหร่นะเลย30 กว่าลูกอ่ะตอนนี้ มี30 กว่าลูกพร้อมส่งที่โกดังนะคะลูกค้า
ด็อกเตอร์
แต่มีที่สต็อกใหญ่อีกหลายร้อยลูกเผื่อใครจะเอาเยอะๆทักมาได้ ลูกหนึ่งเฉลี่ยแล้ว140ตัวบวกลบเลยนะลูกค้าได้100 กว่าตัวนะคะซื้อกระสอบหนึ่งเปิดร้านได้ไปลงตลาดได้ให้ลูกค้าแย่งกันเลือกได้เลยนะคะเอาไปเทเอาไปกองก็ได้ลูกค้า ใคร ว่างๆมีเวลาก็เอาไปรีดขึ้นราวได้
อุ้ยทำไมมันขาวอะไรขนาดนี้วะเธอ
ถ้าเอาไปรีดขึ้นราวนะลูกค้าหนูอัพกันได้80 บาทเลยนะต่อตัวนะคะ ลูกค้าบางคนไม่รีดไม่ทำอะไรเลยเอาไปเทตัวละ 50 บาทโอ้ตัวนี้ผ้าลินิน 100
ลินินร้อย ลินินร้อย
นี่นะคะ
ลุงมาแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง
ลงมาแล้ว มันจะมีผ้าคอตตอนบ้างผ้าลินินบ้างมีปะปนมาดูลูกค้าดูสีขาวสิ สีขาวก็คือขาวสะอาดไปเลยนะจ๊ะรุ่นนี้ผ้าสะอาดใครชอบสะอาดสะอาด เล่นเลย เนี่ยสีสดสด วันแบบ มาเหรอสั่งแล้วเหรอ
สั่งไว้ก่อน
2,500คะแบบคะไซส์นะคะลูกค้ารุ่นนี้จะมีทั้งเอวกระดุมและเอวยางยืด
ไปเด็กพี่ ไปสั่งไว้ก่อน
รวมมาในกระสอบเดียวกันนะคะขายง่ายนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องสำหรับรุ่นนี้ค่ะ แม่บ้านบ้านเราชอบมากเลยนะวัยแม่บ้านวัยแบบกลางกลางคนนะคะ
แต่สีดีนะ
สวยมากๆนะคะ ตัวไหนเลอะนำไปซักก่อนนะคะตัวไหนไม่เลอะขายได้เลยแต่เลอะน้อยลูกค้ารุ่นนี้ ใครสนใจจัดเลย โอ้สวยว่ะ สีเนี้ยสวยเนาะ
อืม
เธอสีเขียวแบบ
เขียวผู้ดี
เขียวสวย เออว่ะ น่ารักดีว่ะ ใครจะสั่งสั่งเลยนะจ๊ะมีเยอะจ้ะ
เดี๋ยวเธอจะรับกระสอบนี้
สวยว่ะจริงๆ
สวยนะจริงใส่กับเสื้อดำก็ยังสวยเลยเขียวเนี้ย
จะมีแบบคะสีคะแบบกันมานะคะลูกค้า
หรอ
ส่วนมากก็จะเป็นสีคุมโทนนะคะสำหรับงานกางเกงรุ่นนี้นะ คุมโทนแบบนี้ค่ะโทนแบบใส่ง่ายๆนะคะ สีสันมีบ้างนะคะ วันนี้เลอะฝุ่นหน่อยปัดๆได้นะคะใครจะสั่งสั่งกันได้เลย วันนี้ส่งของอยู่นะวันนี้วันเสาร์นะคะขนส่งหยุดพรุ่งนี้นะ วันนี้ส่งอยู่นะคะ สวยนะสะอาดเลยลูกค้า
ดำมาม่านี้ ดำ
ใครจะเอารีบสั่งมา โห สวยสวย <coughs> มีได้อีกชุดหนึ่งเธอไปปล่อยเด็กหนึ่งแถมหนึ่งว่างชุดหนึ่ง อีกชุดหนึ่งลูกค้าจองมาจำมาแล้วว่างได้ชุดเดียวจ้ะ ยกออกให้หน่อยวัน <coughs> ไม่ดีสีสวยเนาะ โอ้ตัวนี้น่ารักมากเลย มีทั้งเอวยืดและเอวกระดุมนะคะลูกค้าสำหรับป้ายส้มเขาจะ
สลับ
รวมมาให้เลยนะคะโอ้โห
สีขาว
เอาโหดูตัวนี้ยังไม่ได้ใส่ครับ ป้ายห้อยมาแบบนี้เลยมีเข็มขัดแถมมาด้วยค่ะดูสิ
พร้อมเข็มขัดด้วย
ฟังไม่ไหวดูสีไข่ไก่ตัวนี้สวยมากเลย ลูกค้างานสวยนะ งานสวยจริงๆอยากให้แบบซื้อไปค่ะโอ้ดูดิ
โอ้
เส้นเล็กเส้นเล็กป้ายห้อยมาแบบเป็นพวงแบบนี้ค่ะ ความปังของนางนะคะ ใครจะสั่งรีบสั่งนะ ช่วงนี้นะคะ กำลังขายดี ใครซื้อ10-20 ลูกลดได้อีกนะรุ่นนี้มีเยอะมากนะคะดูดิสีเขียวน่ารักเนาะ โอ้ป้ายห้อยอีกแล้วลูกค้า ป้ายห้อยนี่คือยังไม่ได้ใส่เลยสีขาวจั๊วๆ จริงๆน้องๆวัยรุ่นก็ใส่ได้ใส่สบายด้วยซ้ำไปนะคะ ยกออกให้หน่อยว่า สูงแล้ว 2,500 ราคาโปรปกติ 2,900 นะคะ ใครชอบจัดไป ป้ายห้อยอีกแล้ว ลูกค้างานมันสะอาดนะคะก็คืองานรุ่นนี้จริงๆอ่ะ ถ้าสะอาดก็คือขายสบายๆเลยนะคะเพราะว่ามันมีบางตัว ก็ไม่ได้งานสะอาดแบบนี้นะคะ ผ้ายังไม่ได้แบบใหม่แบบนี้นะคะอันนี้ถือว่า ผ้านี่ยังแบบใหม่สดอยู่เลย ลูกค้าไปทำกำไรกันได้เอาไปขายกันได้สบายๆนะคะต้นทุนต่ำกำไรดี แชปด้วยตัวนี้สีขาวจั๊วะ เอวยืดน่ารักว่ะอ้วน เอวยืดอ่ะ มีทั้งเอวยืดและเอวกระดุมนะคะมีไซส์จะประมาณ28จนถึง36 38ประมาณนี้เนาะไซส์กำลังดีค่ะ ไม่ลอง ตรงนี้ไม่มีลม บางตัวมีกระเป๋าข้างๆนะคะแบบนี้นะ นี่กระเป๋าข้างๆเท่ๆน่ารักน่ารักนะคะ ยกเลย2,540 ตัวบวกลบลูกค้าดูดิผ้าสะอาดนะคะให้ดูใกล้ๆได้เลยเนี่ย ผ้ายังดีอยู่นะคะสำหรับงานป้ายส้มของเราขายดิบขายดีขายมาหลายปีดีดักลูกค้า ใครจะรับแจ้งมาเลย มีเยอะนะคะกระสอบใหม่มีอีกเยอะเลยลูกค้ามีพร้อมส่งเยอะนะคะ ซื้อได้ตลอดนะรุ่นนี้เรามีขายทั้งปีไม่เคยขาดสต็อกเลยนะลูกค้าเพราะเป็นสินค้าที่มีจำนวนเยอะอ่ะโอเค มาครั้งหนึ่งมาหลายร้อยลูกนะลูกค้า ขายได้ตลอดทั้งปีใครที่ขายงานนี้ไม่ต้องกลัวว่ากำลังขายดีแล้วของจะขาดมือนะซื้อได้ยาวๆซื้อได้เรื่อยๆ ลีเนี่ยแบรนด์ก็มีให้ลุ้นนะคะแต่จริงๆไม่ต้องลุ้นแบรนด์เลยนะถ้าขายงานเนี่ย ขายแค่ความสวยสะอาดพอเลยจบเลยขายได้ แทบทุกตัวค่ะเสียน้อยมากนะคะสำหรับกระสอบกางเกงรุ่นนี้ เหมาะสำหรับแม่บ้านขายตลาดนัดขายไลฟ์สดได้หมด น่ารักว่ะ น้องๆวัยรุ่นบางคนก็ใส่นะ ผ้าคอตตอนผ้าลินินอะไรเงี้ยนะลูกค้าผ้าบางๆใส่สบายไม่ใช่แบบ หนามากนะคะผ้า ใส่สบายผ้าดีด้วยลูกค้า ขายง่ายดูดิสีขาวก็ขาวจริงๆนะลูกค้าขาวแบบ ขาวบริสุทธิ์ผุดผ่องตอนนั้นมันสีมันกลืนกับกระสอบมันไม่ตัดมันมองไม่เห็น อ้าวป้ายวางจ้า ลูกค้าใครสนใจแคปหน้าจอทักแชทนะคะกางเกงแม่บ้านกางเกงคาปิกางเกง4ส่วน5ส่วนผ้าคอตตอนผ้าลินินป้ายส้มนะคะลูกค้าแคปหน้าจอมาสั่งกับน้องแอดมินได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ